การเลือกตั้งฟิลิปปินส์เมื่อปี 2022 ที่ผ่านมานอกจากการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ ทายาทอดีตผู้นำเผด็จการฟิลิปปินส์ อีกหนึ่งสิ่งที่สำนักข่าวน้อยใหญ่ทั่วโลกพูดถึง คือการใช้ยุทธศาสตร์ด้านข้อมูลข่าวสาร เอาชนะการเลือกตั้งจนกลายเป็นปรากฏการณ์ สำนักข่าว Today พามาย้อนดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสนามข้อมูลข่าวสารในการเลือกตั้งครั้งนั้น ที่อาจจะกลายมาเป็นหนึ่งบทเรียนของการใช้สงครามข้อมูลข่าวสารในการเลือกตั้งทั่วโลกต่อจากนี้ไปกัน การเลือกตั้งฟิลิปปินส์ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2022 ท่ามกลางการได้รับคะแนนเสียงอย่างแลนสไลด์ของบองบองหรือเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตของข้อมูลข่าวสารโลกที่ผ่านมา มีการเปิดโปงว่ามีธุรกิจระดับโลกคอยทำงาน ตั้งใจเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งด้วยปฏิบัติการทางข้อมูลข่าวสารเท็จ จริงๆ แล้วในฟิลิปปินส์มีการเลือกตั้งที่ถูกตั้งข้อสงสัยในวงกว้าง ว่าอาจจะมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ได้มาเพื่อผลการเลือกตั้งที่พึงประสงค์ครั้งแรกตั้งแต่ปี 2561 เมื่อดูเตอร์เต้ชนะการเลือกตั้ง ตอนนั้นมีนักวิชาการเปรียบเปยไว้ว่าฟิลิปปินส์เองก็เหมือนนกขมิ้นในเหมืองถ่านหิน ความพยายามในการแก้ไขข้อมูลข่าวสารเท่าไหร่ ก็คงไม่สามารถสู้สภาพแวดล้อมได้ คู่ขนานกับการเลือกตั้งครั้งนั้นน้อยคนนักจะสังเกตเห็นอีกหนึ่งปฏิบัติการที่เกิดขึ้นควบคู่กันไป แต่คราวนี้ไม่ได้มาจากดูเตอร์เต้แล้วค่ะ มาจากหนึ่งในตระกูลใหญ่ที่ทรงอำนาจที่สุดในฟิลิปปินส์ที่หวนกลับมาพร้อม comeback อย่างยิ่งใหญ่ในโลกการเมืองฟิลิปปินส์
And that is why I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines.
บองบองมาโกส มีชื่อจริงว่าเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์เป็นลูกชายคนโตของเฟอร์ดินานด์ มาโกส อดีตผู้นำที่ปกครองฟิลิปปินส์ยาวนานกว่า 20 ปี จนกระทั่งถูกขับไล่จากการลุกฮือของประชาชนในปี 1986 หลังสิ้นอำนาจ ตัวเลขหลายรายงานทั้งจากภาคประชาสังคมและรัฐบาลนานาชาติ ชี้ชัดว่ามีการซ้อมทรมานเกิดขึ้นกว่าหมื่นกรณี ขณะที่คนเสียชีวิตและอุ้มหายภายใต้การปกครองของเขามีจำนวนหลายพัน รายงานของรัฐบาลฟิลิปปินส์เองหลังจากนั้นก็ออกมาเป็นกฎหมาย ยอมรับข้อเท็จจริงเลยภายใต้สมัยของเขาที่ปกครองใต้กฎอัยการศึก ตอนนั้น GDP ต่อหัวของฟิลิปปินส์ในช่วงนั้นตกต่ำจนฉุดไม่อยู่ หลังหลบหนีออกจากประเทศไปตั้งหลักที่ฮาวาย รัฐสภาสหรัฐอเมริกาในขณะนั้น ตรวจสอบทรัพย์สินของมาโกสที่ซุกซ่อนอยู่ในสหรัฐอเมริกา มีการประมาณการว่าอาจสูงถึง 1.7 แสนล้านบาทถึง 3.5 แสนล้านบาทไทย นอกจากนี้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหลังจากนั้น ก็ได้ดำเนินการทางกฎหมายเพื่อติดตามเอาทรัพย์สินที่เป็นของแผ่นดินชาวฟิลิปปินส์คืนมา แต่ 36 ปีผ่านไป ติดตามได้แค่ครึ่งหนึ่งของที่ประมาณการไว้เท่านั้นเอง กลับมาที่บองบอง บองบองเติบโตด้วยทรัพย์สินมหาศาลที่ซื้อไว้ในต่างประเทศตอนที่มาโกสเป็นรัฐบาล แล้วก็กลับมาฟิลิปปินส์อีกรอบหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่ นอกจากทรัพย์สินที่นำกลับมาอีกอย่างหนึ่งที่แพร่กระจายในช่วง 10 ปี ตั้งแต่เขากลับมาเหยียบแผ่นดินฟิลิปปินส์นี้ ก็คือเรื่องเล่าใหม่เกี่ยวกับพ่อของเขา และมุมมองว่าครอบครัวของเขาเป็นเหยื่อ โปรเจกต์การกู้ภาพครอบครัวมาโกสเริ่มมาเป็น 20 ปี มีการตั้งศูนย์วิจัยเพื่อศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะด้วย พบว่าครอบครัวมาโกสเริ่มพิมพ์หนังสือไว้ให้นักวิชาการอ้างอิงประวัติศาสตร์ในเวอร์ชันของพวกเขาตั้งแต่ปี 1995 เนื้อหาสาระหลักก็คือลบภาพลักษณ์ของมาโกสในฐานะนักการเมืองที่เคยฉ้อราษฎร์บังหลวง ไปเป็นรัฐบุรุษที่เคยพาประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้า มีหนังสือหลายเล่มถูกพิมพ์ออกมาและอ้างอิงกันไปมาเพื่อสร้างเครือข่ายข้อมูลข่าวสารเอาไว้ พอเวลาผ่านไปไม่ใช่แค่ตีพิมพ์หนังสือแล้วค่ะ มีการแก้ประวัติศาสตร์เข้ามาถึงโลกออนไลน์เลย โดยในช่วงแรกเนี่ยใช้เว็บไซต์แบบ Friendster หรือว่า Flickr มาจนถึงยุคนี้เนื้อหาเหล่านี้พบได้ตามโซเชียลมีเดียทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นี่คือบางส่วนของคอนเทนต์ที่ยังพบกันได้ในปัจจุบันค่ะ มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่าน Facebook โดยทั่วไปว่าเฟอร์ดินานด์และอิเมลดา มาโกสไม่เคยถูกศาลฟิลิปปินส์ตัดสินด้วยซ้ำว่ากระทำผิดจริง ที่หลบหนีไปตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะกระแสมหาชนช่วงนั้นต่างหากบอกด้วยว่าถ้าไม่อยากให้ประวัติศาสตร์บิดเบี้ยว ก็ต้องแชร์โพสต์นี้ต่อไปเรื่อยๆ แต่ในความเป็นจริงศาล Corruption ของฟิลิปปินส์ได้ตัดสินแล้วว่านางอิเมลดา มาโกสมีความผิดฐานโยกย้ายทรัพย์สินมิชอบตั้งแต่ปี 2018 และนางอิเมลดาก็ยังอุทธรณ์ต่อเรื่องนี้ในชั้นศาล นี่เป็นการบอกว่าที่ไม่เคยต้องคำพิพากษาเนี่ยมันก็เลยไม่ตรงกับความจริงนะคะ เพราะจริงๆ เคยมีคำพิพากษาแล้ว แต่คดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดค่ะ ขณะที่ใน YouTube ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวปลอมเยอะมาก อย่างเช่นมีการบอกว่านอสตราดามุส นักทำนายชาวฝรั่งเศสเมื่อหลายร้อยปีก่อนเคยทำนายไว้ว่าบองบองมาโกสเนี่ยจะได้เป็นประธานาธิบดี บองบองมาโกสออกมา react เรื่องนี้ด้วยนะคะ แต่แทนที่จะปฏิเสธว่าไม่เป็นเรื่องจริง เขาบอกว่า
Meron nagpadala sa akin dahil ako daw ang tinutukoy. Hindi ako nakakasiguro kung talaga ako yun eh. Kaya sige, tignan natin kung maging totoo.
คอนเทนต์พวกนี้มีทั้งเล่น ๆ และจริงจัง ส่งผ่านไปยังเครือข่าย YouTube และ TikTok จนเป็นที่พบเห็นกันได้ทั่วไปเลย การวางแผนผลิตคอนเทนต์เหล่านี้ไม่ได้มองแค่บองบองชนะการเลือกตั้งแล้วจบค่ะ แต่ยังขยายความนิยมไปยังคนอื่น ๆ ในตระกูลด้วย เช่นกรณีลูกชายคนโตของบองบองเฟอร์ดินานด์ อเล็กซานเดอร์ ซันโดร มาโกส ชายหนุ่มวัย 27 ปี ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสว ตอนนี้ก็กำลังเป็นเน็ตไอดอล มี account แฟนคลับตั้งขึ้นมาอัปโหลด fancam เขียน fan fiction พบเห็นได้ทั่วไปในโลกอินเทอร์เน็ตฟิลิปปินส์เลย หรือหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเครือข่ายนักรบคีย์บอร์ดของบองบองเนี่ยเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือดูเตอร์เต้ชนะการเลือกตั้งหรือไม่ เนื่องจากตอนที่ดูเตอร์เต้เป็นประธานาธิบดี หนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของเขาก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ แต่ก็คือครอบครัวมาโกสนี่เองหนำซ้ำเมื่อบองบองชนะการเลือกตั้งมารองประธานาธิบดีที่ถูกเลือกตั้งมาพร้อมๆกัน ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือซาร่าดูเตอร์เต้ลูกสาวของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้นี่เองค่ะ บองบองมาโกสปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้อย่างเป็นประจำสม่ำเสมอเลย เขาบอกว่า account เชียร์ต่างๆเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนจริงๆ แล้วบอกว่าถ้าพยายามจะปั่นอินเทอร์เน็ตคนก็ต้องรู้สิ เพราะชาวเน็ตของพวกเราเนี่ยฉลาดจะตาย จริงๆ แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก็เคยรับมือกับปรากฏการณ์คล้ายๆกันในฟิลิปปินส์มาแล้วนะคะ เช่นในปี 2020 ในยุคของดูเตอร์เต้เนี่ย Facebook เคยปิด account กว่า 100 บัญชี ซึ่งระบุว่าเชื่อว่ารัฐบาลอยู่เบื้องหลัง หรือในปี 2022 Twitter ก็เคยประกาศระงับบัญชีกว่า 300 บัญชีที่สนับสนุนบองบองมาโกส โดยบอกว่าเป็นบัญชีที่ทำผิดกฎของแพลตฟอร์ม โดยปั่นข้อมูลและสแปม ในอีเมลโฆษก Twitter แจ้งผ่านแถลงการณ์ด้วยค่ะ ว่าขณะที่การเลือกตั้งในฟิลิปปินส์ใกล้เข้ามาในพฤษภาคมที่จะถึงนี้ เรายังแข็งขันในการค้นหาและระงับขบวนการบิดเบือนข้อมูลเพื่อบิดบทสนทนาเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ส่วน TikTok ที่มีคนฟิลิปปินส์ใช้กว่า 43 ล้านคน รายงานว่าในช่วงก่อนการเลือกตั้งมีการลบคอนเทนต์ออกจากแพลตฟอร์มในฟิลิปปินส์สูงกว่าประเทศอื่น แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นคอนเทนต์ประเภทไหน อย่างไรก็ดีหลายคนอาจจะถามแล้วว่า แต่เรื่องข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่ใช่ว่าใครๆก็ใช้เป็นเรื่องปกติในการเลือกตั้งหรอกหรอ
ถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมเนี่ยจริงๆเป็นก็คือสิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ สมรภูมิการเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าแต่ละฝ่ายก็คือหาเสียงแต่ว่ามันมีงานศึกษาที่เรียกว่า computational propaganda ก็คือว่าโฆษณาชวนเชื่อที่อาศัยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะคะมันทำให้ propaganda พวกนี้ มันซับซ้อนแล้วก็ ทำให้คนเนี่ยหลงเชื่อ propaganda ต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นที่มันมี 2-3 ลักษณะที่ซับซ้อนไปกว่าการหาเสียงแบบทั่วๆไปในลักษณะที่เป็นสงครามข้อมูลข่าวสารในสถานการณ์การเลือกตั้งอ่ะ มีบัญชี Account มันไม่ได้แค่10 20อะแต่เป็นหมื่นๆบัญชีที่เผยแพร่ข้อมูลคล้ายๆกันเป็นการม็อบทัวร์ลงที่ภาษาบ้านเราเรียกแต่ว่าอันนี้เป็นการทำโดยมีการจัดตั้งเอาข้อมูลเก่าๆที่มีอยู่เอามาโพสต์ใหม่ให้เกิดความเสียหายอันนี้ก็เป็นเชิงพฤติกรรมซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญเพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้ คือเป็นการโจมตีที่มีการจัดตั้ง อย่างสายที่เขาทำพวก IO ทหารอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกว่ามันเป็น dark op เป็นแคมเปญสีดำแคมเปญสีขาวสีเทาแต่ว่าในบริบทการเลือกตั้งเนี่ยมันมีแคมเปญสีดำแบบบางบัญชีอย่างเงี้ยตั้งใจที่จะเป็น dark op อย่างเดียวก็คือเป็นการโจมตีฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดถ้าเราไป scroll feed ของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันเป็นเรื่องการโจมตีเป็นการขุดคุ้ย เป็นการสิ่งที่เราเรียกว่า character assassination โดยอาจจะไม่เป็นการเผยแพร่ข่าวปลอมก็ได้นะเอาเข้าจริงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการแค่เอาข้อความบางอย่างหรือว่าเอาเรื่องราวในอดีตมาพูดใหม่โดยที่บิดเบือนบริบท จริงๆเราอาจจะไม่แน่ใจว่าเห็นในไทยมาก แต่ว่าเราเริ่มเห็นในบริบทการเลือกตั้งของหลายประเทศเนี่ยก็คือการใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี แล้วก็การทำแคมเปญเลือกตั้งแบบสาย dark เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เป็นเอกชนมากขึ้น
นี่คือเทคนิคที่มีการใช้เป็นการทั่วไป แต่อาจารย์จันจีรากระซิบเราค่ะ บอกว่าถ้าเป็นภาครัฐเป็นคนใช้ เป็นไปได้เสมอว่าจะมีตัวช่วยเสริมพิเศษกว่าคนอื่น
การ manipulate social media หรือว่า computational propaganda เนี่ยมันเป็นด้านหนึ่งของเหรียญสองด้าน อีกด้านนึงคือการควบคุมข้อมูลข่าวสาร เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ narrative ของรัฐเนี่ยอยู่ได้โดยมีแรงเสียดทาน มีแรงท้าทายที่น้อยเนี่ยมันต้องใช้กฎหมายเพื่อที่จะปิดปากความเห็นอื่น
เราเอาบทเรียนมาทาบกับไทม์ไลน์ของฟิลิปปินส์กันค่ะ การใช้อำนาจรัฐในการปิดปากผู้เห็นต่างเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งปี 2022 อย่างเช่นปี 2018 มาเรียโลเดรส เซเรโน ประธานศาลฎีกาของฟิลิปปินส์ที่เป็นปฏิปักษ์กับดูเตอร์เต้ชัดเจน ถูกถอดถอนทันทีที่ดูเตอร์เต้ขึ้นสู่อำนาจ ปี 2020 เลลาเดลิมา สวชื่อดังของฟิลิปปินส์ที่ออกตัวต่อต้านนโยบายของรัฐมาโดยตลอด ถูกจับกุมข้อหาช่วยให้เครือข่ายยาเสพติดรอดจากคดีระหว่างที่เป็นรัฐบาลสมัยที่แล้ว เธอปฏิเสธและชี้ว่านี่คือการกลั่นแกล้งทางการเมือง ส่วนรองประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งพร้อมๆกับดูเตอร์เต้อย่างเลนี่โรเบรโดก็ถูกตั้งข้อหายุยงปลุกปั่นในปี 2019 ข้อหาวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีหรือดูเตอร์เต้นั่นเอง ไม่ใช่แค่ผู้เห็นต่างทางการเมืองที่โดนจัดการ แต่สื่อก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักด้วยเช่นกันค่ะ ABS-CBN สำนักข่าวขนาดใหญ่ที่เป็นพื้นที่สื่อกลางระหว่างคนที่ชอบและไม่ชอบดูเตอร์เต้โดนปิด มาเรียเรซ่า นักข่าวรางวัลโนเบล หัวหมู่ทะลวงฟันที่นำทีมข่าวรุ่นใหม่แฉเรื่องสงครามยาเสพติดและการใช้ข่าวปลอมของดูเตอร์เต้และมาโกสโดนฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาท ต่อมาก็โดนเล่นงานเรื่องภาษีและถูกจับกุมถึง2ครั้ง ขณะที่ประชาชนรับสารที่ถูกป้อนเข้ามาในระบบโดยผู้มีอำนาจอย่างกว้างขวางน้อยคนนักจะออกมาแย้งจากภาวะที่ผู้เห็นต่างถูกเพ่งเล็ง สภาพแวดล้อมแบบนี้ทำให้หนังสือพิมพ์หลายแห่งเรียกสถานการณ์ในฟิลิปปินส์ว่าเป็นภาวะความจริงคู่ขนาน สังคมมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่ความผิดข้างเดียว นักวิชาการหลายคนก็มองว่ากว่าจะมาถึงภาวะนี้ ฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลก็มีส่วนในการฟูมฟักให้สังคมมาถึงจุดนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
Obviously, there's an element here of seduction, of persuasion, of manipulation, even using social media, but we should not be talking about the supporters as if they're brainwashed or that they have no free will. That's actually playing into the narrative that democratic elites are out of touch and do not actually care for the masses and their own agency, their own cunning and intelligence and ability to make choices that they feel are valid for themselves.
And I think it's important that we don't blame the masses. We don't blame them as for their lack of education or for their miseducation, for their support for these political figures. These political figures actually promise them very real and very tangible things that recognize who they are, where they come from, they speak their language, and those are seen as legitimate forms of acknowledgement. One thing that the Robredo did about 2-3 months before the May 2022 elections is they invested a lot of energies and efforts to go into the grassroots, to go into local communities and initiate small community dialogues. And the intention is to convert the Marcos supporter to vote for their side. I celebrate this as a real a positive effort at bridge building across two different camps. My critique of this is this came too little, too late. We should be doing this grassroots community building, this deliberative exercises of listening across the aisle well ahead of time. We should be doing this consistently and regularly.
ถามว่าเราเล่าเรื่องฟิลิปปินส์ตอนนี้ทำไม ต้องบอกว่ามีหลากหลายอย่างที่ไทยกับฟิลิปปินส์ถอดบทเรียนกันไปมานะคะสำหรับนักวิชาการฟิลิปปินส์แล้ว ไทยเป็นกรณีศึกษาสำหรับประเทศที่แตกออกเป็นสองขั้วและมีกฎหมายที่รุนแรงในการจัดการกับฝั่งตรงข้ามผู้มีอำนาจ ส่วนในด้านโซเชียลมีเดีย ถ้าฟิลิปปินส์เป็นประเทศอันดับหนึ่งในอาเซียนที่ใช้โซเชียลมีเดียสูง ประเทศไทยก็ตามมาติดๆด้วยเหมือนกัน ปรากฏการเอาชนะคะคานทางการเมืองโดยใช้โซเชียลมีเดียที่เคยเกิดขึ้นในฟิลิปปินส์หลายเทคนิคเราก็เริ่มเห็นแล้วตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งไทยจะเกิดขึ้น
เราอาจจะมีการขยับ ไปสู่computational propaganda ที่มันลักษณะกระจายเหมือนฟิลิปปินส์มากขึ้น ตัวละครทางการเมืองซึ่งจริงๆที่ถือว่าเป็นชนชั้นนำเนี่ยก็แตกกันนั้นก็น่าสนใจที่จะแบบคิดต่อไปว่าเอ๊ะเวลาที่เขาจะโจมตีกันเนี่ยนอกจากเขาจะโจมตีฝ่ายค้านแล้วเนี่ยเขาคงจะโจมตีกันเองด้วยอ่ะ แล้วอย่างบางทีล่าสุดดิฉันก็เห็นแบบประวิตรก็โดนในเพจคนรักลุงตู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั้นอันนี้ก็จะเราก็อาจจะมีเริ่มขยับไปสู่ลักษณะที่ใกล้เคียงกับฟิลิปปินส์มากขึ้น ซึ่งส่งผลมันเข้มข้นอ่ะมันไม่สามารถจัดการหรือแก้ปัญหาได้ภายในชั่วข้ามคืนนั้นทำให้ไอการใช้ computational propaganda ช่วงการเลือกตั้งเนี่ยบางทีทำให้การเลือกตั้งนั้นนะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมได้ทำให้การเลือกตั้งนั้นเนี่ย ไปบิดเบือนผลการเลือกตั้งโดยที่จริงๆแล้วมันป้องกันได้ ถ้ามันไม่ใช่ computational propaganda อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
การใช้โฆษณาชวนเชื่อหาเสียงไม่ได้จบลงแค่การเลือกตั้ง แต่บางทีสามารถฝังรอยร้าวเข้าไปในสังคมให้เกิดขึ้นในระยะยาวได้ ไทยก็ดี ฟิลิปปินส์ก็ดี หรือที่อื่นๆทั่วโลก เราจะเยียวยามันได้ยังไง
I think we need to be doing all the things. We need to be fact-checking. We need to help journalists monitor facts. Without facts and common shared facts, we cannot agree and come together on common issues and agree on common terms, right? But number two, we also need to be doing a lot of grassroots work at the community level that normalize how we communicate and converse across political differences. We shouldn't just cancel our enemies. We need to see them as our fellow citizens. We need to learn and continue to talk with them and learn across those differences. How can we agree on certain policy solutions together? And I think that's the role where educators, academics, teachers are important to model what is a healthy conversation like? How should we have healthy conversations? What does healthy disagreement look like? We still need to affirm each other as fellow citizens that we should be collaborating with and cooperating with. We need the support of journalists, teachers, legislators, all the things, right, to address the challenges of our public sphere nowadays.
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.